500 กริยาภาษาอาหรับที่ควรจดจำ ชุดที่ 5 คำที่ 201 ถึง 250 201 อธิบาย ทำให้กระจ่าง บัยยะนะ ยูบัยยินู บัยยิน ตะบยีนัน 202 ล่าช้า มาช้า ตะอัครอยะตะอัครุ ตะอัคร ตะอัคุรอน 203 ทำตาม เชื่อฟัง ตะบิอะ ยัตบะอู อิตบะ ตะบะอัน 204 พูดคุย ตะฮัดดะซะ ยะตะฮัดดะซุ ตะฮัดดะซ ตะฮัดดุซัน 205 เคลื่อนไหว ตะฮัรรกะ ยะตะฮัรรกุ ตะฮัรรัก ตะฮัรรุกัน 206 เหนื่อย ตะอิบะ ยะตะอะบู อิตอะบ ตะอะบัน 207 รับประทานอาหารค่ำ ตะอัชชะ ยะตะอัชชะ ตะอัชชะ ตะอัชชียัน 208 รับประทานอาหารกลางวัน ตะกัดดะ ยะตะกัดดะ ตะกัดดะ ตะกัดดียัน 209 หวัง ปรารถนา ตะมันนา ยะตะมันนา ตะมันนา ตะมันนียัน 210 เสร็จสมบูรณ์ครบถ้วน ตัมมะ ยะติมมู ติมมา ตะมามัน 211 ยืนหยัดมั่นคง ซะบะตะ ยัซบุตุ อุสบุต ซะบาตัน 212 เอาจริงเอาจัง ยัดดะ ยะจิดดู จิดดะ ยัดดัน 213 ลาก ยัรรอ ยะยุรรู ยุรรอ ยัรรอน 214 ตอบแทนให้รางวัล จาซา ยะจาซี อิจซี จาซาอัน 215 ขับ ลาก ดึง ยะลาบะ ยะจลิบู อิจลิบ ยัลบัน 216 โบย ลงแส้ ยะลาดะ ยะจลิดู อิจลิด ยัลดัน 217 รวบรวม ยะมะอะ ยะจมะอู อิจมะ ยะมะอัน 218 ประกาศ เผยแพร่ ทำเสียงดัง ยะฮะรอ ยะจฮะรู อิจฮะร ญะฮรอน 219 เตรียม จัดแจง จะฮะซะ ยุจะฮิซุ จะฮิซ ตะจฮีซัน 220 โง่เขลา ยะฮิละ ยะจฮะลู อิจฮัล ญะฮลัน 221 คลาน ฮะบา ยะฮบู อุฮบู ฮะบวัน 222 ขัง คุมขัง ฮะบะซะ ยะฮบิซุ อิฮบิส ฮะบะซัน 223 ส่งเสริมสนับสนุน ฮัสซะ ยะฮุซซุ ฮุสซะ ฮัสซัน 224 จอง ฮะจาซะ ยะฮจิซุ อิฮจิซ ฮะจซัน 225 เกิดขึ้น ปรากฏขึ้น ฮะดะซะ ยะฮดุซุ อุฮดุส ฮุดูซัน 226 เล่า ทำให้ใหม่ต่ออายุ ฮัดดะซะ ยุฮัดดิซุ ฮัดดิส ตะฮดีซัน 227 ระวัง คอยระวัง ฮะซิรอ ยะฮซะรุ อิฮซาร ฮะซะรัน 228 พยายาม อยากรักษา ฮะรอซอ ยะฮริซุ อิฮริส ฮิรซัน 229 ห้าม ฮัรรมะ ยุฮัรริมุ ฮัรริม ตะฮรีมัน 230 ตัดสินพิพากษา ฮะกะมะ ยะฮกุมุ อุฮกุม ฮุกมัน 231 สรรเสริญ ฮะมิดะ ยะฮมะดู อิฮมัด ฮัมดัน 232 ป้องกัน ฮะมา ยะฮมี อิฮมี ฮิมายะตัน 233 ทรยศหักหลัง คอนะ ยะคูนู คุน คียานะตัน 234 รับใช้บริการ คอดามะ ยัคดิมู อิคดิม คิดมะตัน 235 ขาดทุน คอซิรอ ยัคซารุ อิคซาร คุสรอนัน 236 กลัว หวาดหวั่น คอชียะ ยัคชา อิคชา คอชยะตัน 237 ถอดออก คอละอา ยัคละอู อิคละ คอลอัน 238 หมุนรอบๆ เดินวน ดารอยะดูรู ดุร ดารอน 239 ดำรงไว้ ดามะยะดูมู ดุม ดามัน 240 สูบบุหรี่ ดัคคอนะ ยุดัคคินู ดัคคิน ตัดคีนัน 241 ฝึกหัด ดัรบะ ยุดัรริบู ดัรริบ ตัดรีบัน 242 ฝัง ดะฟะนะ ยะดฟินู อิดฟิน ดัฟนัน 243 เคาะ ดักกอ ยะดุกู ดุกกอ ดักกอน 244 หลั่งน้ำตา ดะมะอะ ยะดมะอุ อิดมะ ดัมอัน 245 เตือน ทำให้นึกถึง ซักกะรอ ยุซักกิรุ ซักกิร ตัซกีรอน 246 ตำหนิ ซัมมา ยะซุมมุ ซุมมา ซัมมัน 247 ได้กำไร รอบิฮะ ยัรบะฮู อิรบะห์ ริบฮัน 248 ผูกมัด รอบะตอ ยัรบุตุ อุรบุต รอบตอน 249 เลี้ยงดู อบรมดูแล รับบา ยุรับบี รับบี ตารบียะตัน 250 จัดระเบียบ ทำให้เป็นระเบียบ รัตตะบะ ยุรัตติบู รัตติบ ตารตีบัน